สวัสดีตอนเช้าจ้า มื้อนี้ฝ้ายสิพาไปทุ่งนาจ้า ไปเก็บหอย เก็บปู เก็บปลานำแม่ยายกันจ้า ไปกันเลย อันนี้เฮาก็อยู่ทุ่งนาของเฮาเด้อจ้า นี่เฮากำลังสิย่างไปคลองน้ำ รวงข้าวงามบักคักเลย ข้าวเฮาทันได้พอเกี่ยวเด้อจ้า อีกประมาณ 1 อาทิตย์ก็สิพอเกี่ยวกันแล้ว เดี๋ยวฝ้ายเฮ็ดคลิปมาฝากเด้อ อันนี้ก็ยายนางกำลังเก็บปลาอยู่คลองน้ำกันจ้า เฮาก็เดินไปเรื่อย อันนี้ยายน้อยกำลังสิลงไปเบิ่งบักหอยเด้อจ้า บักหอยที่เฮาไปเก็บก็สิเป็นพวกบักหอยเชอรี่จ้า อันนี้ก็สิเป็นบวก เก็บเอาปลาข่อน อันนี้ก็สิเป็นบวกที่ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเด้อจ้า ปลาก็มีแหน่ ก็สิมีพวกปลาเข็ง ภาษาไทยก็สิว่าปลาหมอ ก็สิมีพวกปลาค่อน้อยจ้า ยายก็กำลังเก็บ นี่ก็สิได้พอไปกินสวยกันเด้อ นี่ก็สิเป็นปลาที่เฮาได้จ้า แล้วก็มาสาน้ำออกจากบวก เฮาก็มาเก็บ อันนี้ก็สิเป็นปลาที่เฮาได้ ที่เฮาไปเก็บมาเมื่อกี้จ้า มาล้างออกทำความสะอาด กลับมาบ้านเฮาก็มาตำบักหุ่ง ต้มบักหอย ต้มปู บวกหิมะกินกับผัก ยายบอกว่าแซ่บแซ่บ อาหารมื้อนี้ มากินนำกันเด้อ พิกัดบ้านโคกสะอาดจ้า บ๊ายบาย